สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดูผู้ติดตามนะครับ ว่ามีใครกดติดตามเราบ้างนะครับ บน Facebook นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่องไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมจะทำลงในช่อง ทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่แอป Facebook ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาที่แอป Facebook ของเรานะครับ ให้เราเลือกนะครับที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านมุมบนขวามือเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนลงไปนะข้างล่างนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลือกนะครับที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่า การตั้งค่านะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนเลื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่านะครับ เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหานะครับ หัวข้อนะครับ หัวข้อกำลัง ติดตามนะครับ และผู้ติดตามนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะมี 2 หัวข้อให้เราเลือกนะครับ ก็คือนะครับ ที่เรากำลังติดตามนะครับ นี่นะครับ หรืออีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งด้านล่างก็จะเป็นนะครับ คนที่ติดตามเรานะครับ ก็ให้เราแตะที่หัวข้อนี้นะ หัวข้อ ผู้ติดตามนะครับ พอเราแตะที่คำว่า ผู้ติดตามเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ เราจะเจอนะครับ คนที่ ติดตามเราแล้วเนี่ย เขาจะบอกเป็นชื่อนะครับ แล้วก็ติดตามเรามาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะครับ ทุกอันเลยนะครับ ก็คือคนที่เขาติดตามเรานะครับ แล้วเขาก็จะบอกวันที่ด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการดูผู้ติดตามนะครับ Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืม กด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมจะทำลงในช่อง ทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ